สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิคา วันนี้ผมจะมารีวิว ตอนนี้ผมขอหาไฟฉายก่อนนะครับ หาไฟฉายตรงนี้เลย เอาหรือว่าไหนอะไรผมไม่รู้เลย เฮ้ย เฮ้ย นี่ไง ผมเจอไฟฉายแล้ว ไฟฉาย อู้ มึง <laughs> แล้ววันนี้ผมจะมารีวิว ไอ้คนบ้า คนจรจัดอยู่ห้องผมนะ ผม มันวางของยังไง เดี๋ยวผมจะรีวิวให้คนดู กดไลค์ แชร์ ตามกระดิ่งด้วยครับ นี่นะทุกคน เราเข้ามา คืออะไรเนี่ย เห็นไหม มาวางของเรี่ยราด แล้วนี่มือถือเก่ามันนะ มือถือเก่าของมัน เปิดไงวะเนี่ย ไอ้ผมเปิดไงวะ นี่เห็นไหม พังแล้ว ตอนนี้มันใช้มือถือใหม่แล้วครับ ตอนนี้มือถือไอโฟนแล้วตอนนี้นะครับ ดูมีลำโพง แล้วอันนี้คืออะไรอะทุกคน เฮ้ย อันนี้คือที่หนีบผมไหม เฮ้ย อุ้ย เชี่ย ตกใจ ตกใจ อู้ ไปเอาอื่นดีกว่าครับ อันนี้คือเสื้อมันนะครับ เสื้อมันนะครับ ดูคนจรจัด เสื้อของคนจรจัดนะครับ อันนั้นไม่ควรดู ไม่ควรดู ครับ คนจรจัดนะ ดูเก็บของ ดูของเรี่ยราดนะ อันนี้เดี๋ยวผมให้ดู อันนี้คือห้องผมนะ ห้องของผมที่ผมนอนนะ อันนี้คือห้องที่มันนอนกับผม แล้วดูสิ่งที่มันวางของดิ ดูวางของครับ อันนี้คือที่เป่าผมใช่ไหม เอ้ย เอาอันนี้ออกไปก็ได้มั้ง เนี่ยครับ อันนี้คือเสื้อผมนะ เห็นไหม เสื้อผมยังใส่ในตะกร้าเห็นไหม เราดูเสื้อผ้ามัน อันนี้คือที่เป่าผมใช่ไหมครับทุกคน ที่เป่าผมนะครับ ดูที่เป่าผม เฮ้ย ปืน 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 อะไรเนี่ย <laughs> อะไรเนี่ย เล่นมุกแล้วก็ครับ เฮ้ย อันนี้คือกระเป๋ามันนะครับ มันเพิ่งกลับมาจากเชียงใหม่ครับ ทุกคนอาจจะเห็นนะ นี่เป็นผ้าห่มหรือเปล่า ไม่ใช่ มันคือกางเกงนะทุกคน มันคือกางเกง กางเกงเปล่า มันคือกางเกง เวน เดี๋ยวว่างๆผมจะขอใส่ของมันนะทุกคน โอ๊ย โอ๊ย ชิบ ของมันตกชิบหายละ ยี่มันชอบดุผมอยู่ด้วยนะช่วงเนี้ย แล้วนี่คือ เฮ้ย กระเป๋า กระเป๋าตังค์นะผม ยิ่งมันชอบด่ากูด้วย เวน อยู่ในห้องผมแท้ๆนะ มันชอบด่าผมนะ ดูนะครับ ดูสิ่งที่มันวางของนะ ดูนะ อันนี้คือตะกร้า ตะกร้าโคตรใหญ่ หรือไม่ก็ที่บ้านอะ ที่บ้านนี่สามารถวางของที่ไหนได้หมดเลยนะ แต่ดูสิ่งที่มันวาง ดูนะครับ ภายนอกสวย แต่ว่าดูสิ่งที่มันทำที่บ้านนะครับ ดู แล้วที่ผมมาทำคลิปนี้ไม่ได้มีอะไรครับ ผมแค่อยากมาล้อเลียนเฉยๆ ไม่มีอะไร ดูนะผม คนจรจัดอยู่บ้านผมเป็นยังไง ผมไว้ถ้าว่างๆเดี๋ยวผมจะมาเปิดหน้าคนจรจัดให้ทุกคนดูนะครับ เจอกันคลิปใหม่ สวัสดีครับ